มีเพื่อนเราคนหนึ่งครับ ก็เป็นเพื่อนในกลุ่มเฟสเฟ่เราครับ แล้วก็มันตอนนี้มันเป็นคนถ่ายแล้วก็เป็นคนตัดต่อให้เฟสเฟ่เราครับ แต่ว่ามันยังไม่เคยโดนเฟสเฟ่ครับ
ต้อมเก็บไอ้เก็บ insert ลูกด้วย
เดี๋ยวเราจะทำการ
ลูกตรงพื้นอ่ะ
เฟสเฟ่มันครับ เพื่อเป็นการลงทะเบียนเข้าแก๊งอย่างเป็นทางการเอาเพนบอลซัดเลย โดนเฟสเฟ่แน่ไอ้ต้อมชิวดูนู่นดูนู่นดูนู่น นั่นแหละ insert
เก็บเก็บเก็บ
เก็บ
เจมส์มึงหันเยอะมันประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
เจ็บสัตว์ เอาแบบพวกลูกที่พื้นด้วยนะ ลูกที่มันตกที่พื้นอ่ะ
เดี๋ยวแม่งหนีไปไหนวะ
เชี่ยไปนู่นแล้ว
เป็นไงเป็นไงตามมาดิตามมาดิ บอกกูดีๆก็ได้สัส
โอ้ยโอ้ยโดนหน้า อุ้ยเข้าหน้า Headshot headshot โอ้ยโอ้ยโดนหน้า อุ้ยเข้าหน้า Headshot headshot เฮ้ยมาดู headshot เลย
โดนตรงไหนอ่ะ
Headshot headshot เสียงดังพอกเสียงดังพอก นี่ไงเป็นการสมัครเข้าเฟสเฟ่อย่างเต็มตัว เฟสเฟ่เฟสเฟ่
แม่เฟ็ดเฟ่
Magnum 44 motherfucker. Hand me my gun, man. Hand me my ไข่โป้งเอกกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โมงไข่โป้ง45นะเจาะขมับทำหัวมึงโล่งไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โมงไข่โป้ง45นะเจาะขมับทำหัวมึงโล่งมึงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้าย มึงแดมมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายกูฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลาย ถุย rap split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip เตอร์กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูใน head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะเกาะทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลย เตรียมตายเลือกปืนดูในเมนู นอนไหน ไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลย ตัวเป็นรูเลยแม่งยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิบหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหายลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข้โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข้โป้งสี่ห้านะจอกขมับทำหัวมึงโล่งไข้โป้งไทเทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข้โป้งสี่ห้านะจอกขมับทำหัว
ไข่โป้ง
คัด โอเคเท่เดี๋ยวเอาไปตัดรวมฮะ
ฮะ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอ่ะไป
นี่เท่แล้วเหรอ ฮะ
ฮะ
นี่กูเท่แล้วเหรอ
เท่แล้วเท่สุดเลยเนี่ย
จะเด็ดนี่โอ้โห ต้นไม้นี่ผิวสวยๆเลยคนอื่นถ่าย high speed ด้วยมั้งไอสัตว์
อยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้าย มึงแดมมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายกูฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลาย ถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงแชททะลุ
มาแล้วครับพบกับคลิปที่2ครับ
ครับผม ครับผม
กับโปรเจกต์เฟดเฟดเฟดเฟ่
เฟ่ X X
พอยแบง
Point Blank ครับเกมนี้ครับ
ครับต้า
จะเป็นการดวลความแม่นครับผม
เขาจะ
ใครจะแม่นกว่ากันครับระหว่างทีมเฟเฟ่
กันยังไง
Red และเฟเฟ่
เฟเฟ่บลู
Blue มา
มาเลยดีกว่า
ผมว่าผมชนะ
เฮ้ยผมชนะ
เฮ้ย ไปโรงแรมเลยดีกว่าไปเปิดโรงแรมเย็ด
ไปเปิดโอ้ย
ครับในเกมการดวลความแม่นของระหว่างสองทีมเราครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
นี่ครับอันนู้นครับกล้องแผนไปดูครับ เป็นจักรยานและแรมครับ ก็จะปั่นพุ่งลงน้ำครับครับผมอีกทีมหนึ่งปั่นพุ่งลงน้ำในระยะเวลาลอยอยู่กลางอากาศที่ไม่นานมากเนี่ยก่อนจะถึงน้ำเนี่ย
ใช่ อ่า อ่าฮะ
ใช่ครับ
อีกทีมเนี่ยจะให้โดนดวลความแม่นครับด้วยปืนเพนบอลเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับผม
จะใช้กระบอกละ 1ลูกครับ
เพียงลูกเดียว
เพื่อความแม่น
ครับ
เพื่อความแม่น
วัดกันไปเลย ลูกเดียวเนี่ยแหละจะโดนเปล่า
ผลัดกันซัดครับให้ไวครับแล้วก็ให้แม่นครับ
อ่าฮะ ครับ
เดี๋ยวมาดูกันครับว่า4นัดเนี่ยจะเข้าตัวอีกทีมหนึ่งเนี่ยกี่ลูกครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ครับ
แล้วมานับคะแนนกัน
ครับผม
ครับว่าทีมใครครับ จะแม่นกว่ากันครับในการทดสอบความแม่นครั้งนี้ครับ
ถูกต้องครับ
เจสช่วยกันดูเยี่ยหน้าอกลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถลอก
มันต้องยกนาวเหรอ
ต้องปั่นเป็นอ่ะ
ต้องปั่นเป็นว่ะ
เจ็บแน่เจ็บปะ
เจ็บดิ
ปากไปแล้วปะ
ถลอกนิดหน่อย ได้ภาพป่ะ
ไม่ได้ถ่ายวะ
ถ่าย
การ์ดเต็ม
ถ่ายด้วย จริงป่ะ
เออ
เป็ดเฟ่
ดูมือขอดูมือ
เป็นไงฮะน้องๆอย่าพยายามอย่าทำคลิปแบบเฟ่ฮะ
นะฮะ อย่าทำตามครับมาดูพวกเราดีกว่า
มันอันตรายจริงๆพวกเราให้พวกเราเจ็บตัวให้ดูดีกว่าครับ
ดูดีกว่า เฟ็ดเฟ่เรสเนี่ยส่งใครมาปั่น
โอ้โหนี่เลยผมส่งตัวนี้เลยเขาเรียกว่าตัวตะกรวดโอ้โห
ตัวประกวด
คนนี้เลยพี่เอสุภชราใสหรือว่าไอยัดหาเฟเฟ่นี่แหละ
ยัดหาเฟ็ดเฟ่นั่นเองงั้นเราไปดูกันครับว่ายัดหาเนี่ยจะหลบลูกเพนบอลได้หรือเปล่าครับ
ยันหาเฟสเฟ่ครับคือความจริงแล้วอ่ะผมมากลัวพอกับผีครับแต่ว่าผมอยากพิสูจน์ให้ผู้หญิง Social Cam Work อะไรนะ
Social Network
Social Network รู้นะครับว่า ผมไม่ใช่ตุ๊ด
3, 2, 1.
โดนเฉียด ไอ้สัตว์เฉียดข้าง
เจ็บ
อ้าว
โดนแขนเลยอ่ะเรามาถามคนที่ปั่นลงไปเนี่ย
โดนไม่โดนครับ
โดนไม่โดนครับ
โอ้โหไอ้สัตว์ที่แมงวันขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เราให้ดูรอยเพนบอล
นี่ครับ
1 เม็ด
โดน1 เม็ดครับ
โดนทั้งหมดกี่เม็ด
ตอนนี้เอาไปก่อน1 เม็ดเครียดมากเอาไป2 เม็ด
มันไม่ใช่ถั่ว
เป็นไงเป็นไง
เม็ดเดียวโหอ่อนศาสตร์อ่อนศาสตร์
อ่ะเธอ
โคตรอ่อนน่ะ
บอกแล้วว่าให้รู้เนี่ยว่าหัวเราะที่หลังดังกว่าต้า
ครับ โถ่
คอยดูครับ
เอาให้ชนะก่อนค่อยมาหัวเราะทีหลัง
นี่คอยดูชนะแน่นอน
อามา
คนคนนี้นะครับเฟสเฟ่บลูเนี่ยจะส่งคนที่เขาเล่นจักรยาน extreme มาตลอดครับเขาเก่งมากครับเรื่องนี้
ใคร
นี่เลย มาคนนี้เลย
คนนี้เหรอ
นี่ ใช่ นี่แหละครับผมส่งคนนี้
เดี๋ยวใครเนี่ยใช่อยู่เฟสเฟ่ป่ะ
นะ ไม่ไป
ไม่ได้อยู่แล้วมาทำไมล่ะ
มา ไปเขาแบบ extreme อยู่แล้วปั่นจักรยานเล่นจักรยานอยู่แล้วโมเมนตัมครับ
ใคร มันเล่นตอนไหนปั่นตอนไหนอะไร
เห็นเข้าไปในห้องนอนมันเนี่ยมีจักรยาน 3-4 คัน
โอ้ยกูเห็นมันนั่งปั่นทุกคืน
ปั่นจักรยาน
ปั่นกระเจียวนี่แหละ
อ๋อปัดบ้องนั่นเอง
คือล้อเล่นล้อเล่นไม่ดีไม่ดีเยาวชนดูเยอะเดี๋ยวเมื่อกี้ตบใช่ป่ะพี่ตบให้ค่าตบ5
อ่ะ ไม่ดีครับ
บาท ตบไปกี่ทีตบไปกี่ที
ผมโมเมนตัมเฟเฟ่บูครับ เดี๋ยวไปดูกันแล้วผมจะโดนยิงว้าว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 
3, 2, 1.
โดนปะ
แตกอ่ะ แตกอ่ะ
ไม่โดน
อ่อนอ่อนอ่อนเมื่อกี้ครับเฟสเฟ่เรสครับได้ยิงไปแล้วเรามาถามคุณโมเมนตัมดีกว่าครับโดนกี่เม็ด
ครับ เหมือนไม่โดนอะไรเลยนะครับ ลงน้ำไปเลย
ไม่โดนอะไรเลยใช่ไหม
สนุกดีครับ
ไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยใช่ไหม
ตกลงโดนหรือไม่โดน
ไม่รู้สึกเจ็บแต่ของเก่า
ที่แผลเก่า
ของเก่า
6 อันครับ 1 2 3 4 5 6 อันใหม่
แม่งยิงกันไงวะเฮ้ยพวกมึงอ่ะ
เป็นไง พวกกูเก่งป่ะต้าเฟสเฟ่บูเก่งอยู่แล้ว
เก่งเฮียอะไรยิงโดนเม็ดเดียว
เอางี้ดีกว่าต้า
อะไร
ยังไงเกมเมื่อกี้ แม่งไม่สนุกอ่ะเฟสเฟ่ทำทั้งทีอ่ะต้องให้สนุกคนที่ดูต้องสนุก
ใช่ ใช่ผมก็ว่างั้นคือคลิปหนึ่งแม่งมันมากไง แล้วคลิปสองแบบ ไอ้ที่แม่งยังไม่สุดอ่ะเฮ้ยเฟสเฟ่ถามแม่งก็เอาให้หนุกเพื่อคนดู
มีอีกเกมหนึ่ง
อ่ะ
แต่อย่างนี้ดีกว่าไอ้เกมเมื่อกี้เนี่ยจักรยานอ่ะ ในเมื่อเฟสเฟ่เรสเนี่ยกระจอกเนี่ย
ครับ มันพูด
กูโมคะให้เอาปะ
เอาสิสัตว์กูไม่โง่นะเอาดิ
เอาเหรอกระจอกกระจอกอยู่แล้ว
เอาดิ กระจอกไอสัตว์ กระจอกอะไรพูดมากไอสัตว์
เอา
ไม่ต้องลงไม่ต้องเล่นแม่งแล้วมึงกับกูมาต่อยกันเมื่อไหร่
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
เกมเกิมเฮียอะไรไม่มีโกงอย่าแต่อะไรสัตว์จะไปต่อยล่วง
มานี่ยัด
ขอโทษขอโทษ
เอง นี่ยัดเอง
ขอโทษอารมณ์มันขึ้น
เอางี้ดีกว่า
อะไร
เรามาซัดกันในเกมต่อไปมาดูดีกว่าว่ามีอะไร
อ่ะ เกมอะไร
วัดความแม่นเหมือนเดิม
อ่ะฮะ
ในเมื่อมันไม่สนุก
แอะฮะ
ก็ไม่นับ
เออฮึ
เฮียอะไรล่ะมาดูของสักที
กูมีเลือดมีเนื้อกูเป็นมนุษย์
ฮะ ไม่เล่น เป็นมนุษย์
กูมีพ่อมีแม่กูมีความรักมีกูโดนตีกูเจ็บ
ไข่อุ่นแล้วอ่ะไข่สุกแล้ว
เกมของเราครับ เป็นการดวลความแม่นครับ ก็จะแบ่งข้างครับฝั่งละ5ไล่ยิงกันครับ
เดี๋ยวไอ้เฮียเขากำลังเปิดรายการกำลังเฮียอะไรมันก็มากิน
แบ่งข้างครับ ฝั่งละ5ครับ red และ blue ครับแล้วไล่ยิงกันในเหมือนเกม PointBlank เลย
อย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยว
อย่างเงี้ย
อีกทีมันจะถึงจะเตือน
อ๋อมันหลับ
อย่ามุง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 
อย่ามุง อย่ามุงเหรอ อย่ามุงครับเอาไม่มุงไม่มุงนะปล่อย
โอ้ยหัว
เดี๋ยวมึงไม่มีอากาศหายใจ
อุ้ยเหี้ยแต่เราจะใช้ปืนแบบไทยๆครับก็คือนี่ครับ
หนังสติ๊ก
หนังสติ๊กครับ
กระติก
จึงหนังสติ๊กเพลงบอดี้สแลมมาดิ
เป็นนั้นมันสติ๊กเกอร์
ตบอีกแล้ว ยัดมาช่วยพูดหน่อยดิ ไม่ต้องช่วยพูดแต่มาช่วยยืนรับเอาหน้ารับการโดนตบหน่อยไล่ยิงกันครับแล้วมานับกันว่า red หรือ blue จะเยอะกว่ากันครับ
แน่นอน บลูแน่ๆเลสนี่แพ้
มาแจกเลยมาแจกปืนแจกปืน
ทำไมต้อง
แจกมา
ด้วยทำไมต้องสบประมาท
ก็แพ้มางั้นไง
แจกแจกแจก
ความแม่นเนี่ยความแม่นก็โดน
ยังไม่ได้แข่ง
แจกแจก มาหยิบลูกไป
ให้คนละ10เท่ากันดีกว่า
บาเลตของผมยิงทีเดียวตายครับ
นี่ต้าได้บาเลตผมนี่ได้บาซิลมา
นี่เลยนี่เลย
อักอักอัก
ลูกมะเขือเทศเป็นผลที่คนปลูกมาไว้ขาย
เยี่ยม
โดนเดี๋ยวมึงโดน
มา
3, 2, 1. All right, let's move out.
ช่วยจ๊อบ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ ไอ้สัตว์เลยไม่เอากระสุนหมด
Headshot. Fire in the hole. Headshot.
ไม่มึงจะทำไม
Headshot.
โอ้โหไอ้เหี้ย
Double kill. Headshot. Headshot.
Headshot.
Double kill.
ยกก็เจ็บอ่ะ
Double kill.
Headshot.
มาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเอากับต้ายิงเลย
Headshot.
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บให้มาช่วยกูหน่อยแย่
Headshot.
โอ้ยโอ้ยเว้นขาเว้นโอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
เดี๋ยว
หนีมาหลบมา
โอ้ยตา
หลบขามาหลบขามาหลบขาโอ้ยหัว
Fire in the hole!